และแล้วสิ่งที่หลายฝ่ายกลัวก็เกิดขึ้นจริงๆครับ
ये वो बुज़दिल दुश्मन है जो निहत्थे इंसानों पर वार करके ख़ुद को ताकतवर समझता है।
ในที่สุดอินเดียก็เปิดฉากโจมตีข้ามพรมแดนเข้าไปในฝั่งปากีสถาน โดยอ้างว่าเพื่อทำลายค่ายของผู้ก่อการร้ายทำให้มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
ในปากีสถานเองเนี่ยประชาชนก็สนับสนุนกองทัพให้โจมตีอินเดียอย่างถึงที่สุด ให้ตอบโต้อย่างถึงที่สุด
ถ้าใครเข้ามาโจมตีคนในอินเดีย คนอินเดียจะไม่รอรับแบบเดิมแล้วจะลุกกลับเข้าไปตีหัวในบ้านเลย
นี่เป็นไม่กี่ครั้งครับที่มีการปะทะกันตรงๆระหว่างสองประเทศที่มีอาวุธนิวเคลียร์ หลังจบสงครามโลกครั้งที่สอง ถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่มีใครประกาศสงครามอย่างเป็นทางการนะครับแต่หลายฝ่ายกังวลมากๆว่าความขัดแย้งอาจจะลุกลามบานปลายเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบและอาจลงท้ายด้วยการใช้อาวุธนิวเคลียร์
อินเดียกับปากีสถานเนี่ยนะมีนิวเคลียร์จำนวนที่ใกล้เคียงกัน มันก็จะสูสีมาก
การใช้นิวเคลียร์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่แทบจะไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าโลกคงไม่มีใครยอมอะถ้าใครใช้ก่อนนี่ก็ยิ่งแย่มาก
มันจะพังกันทั้งสองฝ่าย
สถานการณ์จะเป็นเช่นไรต่อไปและเมื่อเทียบศักยภาพทั้งกองทัพและอาวุธของอินเดียและปากีสถานเวลานี้ใครกำลังกุมความได้เปรียบติดตามได้ใน World Story กับผมเจษ นพรุจครับ
अब आतंकियों की बची खुची जमीन को भी मिट्टी में मिलाने का समय आ गया है।
เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครับอินเดียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในชื่อ Operation Sindoor โจมตีเป้าหมายเก้าแห่งในแคชเมียร์และปัญจาบฝั่งปากีสถานโดยอ้างว่าเพื่อทำลายค่ายของผู้ก่อการร้ายนี่เป็นการตอบโต้เหตุการณ์สังหารหมู่นักท่องเที่ยว ยี่สิบหก รายที่เมืองพาฮาวกัมในรัฐแคชเมียร์ฝั่งอินเดียเมื่อเมษายนที่ผ่านมาครับแต่ปากีสถานตอบโต้ว่าอินเดียโจมตีมาทั้งหมด หก จุดและพื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่พลเรือนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับรวมถึงเด็กด้วยซึ่งทางปากีสถานบอกเลยครับว่านี่เป็นการกระทำที่ขี้ขลาดและจะมีการตอบโต้อย่างหนักตามมา โดยกองทัพปากีสถานอ้างว่าสามารถยิงเครื่องบินรบของอินเดียตกได้ถึง ห้า ลำด้วยกัน และก็มีการโจมตีกันไปมาข้ามพรมแดนนะครับทำให้มีพลเรือนของทั้งสองฝ่ายเสียชีวิต ปฏิบัติการครั้งนี้ของอินเดียถือว่ารุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ และกินพื้นที่กว้างกว่าครั้งก่อนๆ โจมตีลึกเข้าไปในแผ่นดินของปากีสถานนอกเขตพิพาทแคชเมียร์ด้วยครับ นำมาสู่ความกังวลว่าความขัดแย้งนี้จะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบไปจนถึงขั้นใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือไม่ นักวิชาการมองว่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับ ในอดีตสองฝ่ายเคยโจมตีแบบนี้ใส่กันมาหลายครั้งมากๆ นับตั้งแต่ได้รับเอกราชจากอังกฤษและมีการแบ่งประเทศ ซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปในคลิปวิกฤตแคชเมียร์ก่อนหน้านี้ครับ ส่วนการโจมตีครั้งล่าสุดนี้แม้จะหนักหน่วง แต่ถ้าไปสังเกตในถ้อยแถลงของอินเดียจะเห็นได้เลยครับ ว่าอินเดียระมัดระวังในการใช้คำพูดมากๆนี่เป็นสัญญาณว่าพวกเขาอาจไม่อยากให้ความรุนแรงมากไปกว่านี้ แต่ก็ต้องโจมตีในระดับที่จะเรียกคะแนนนิยมได้ครับ เพราะเรื่องนี้มีการเมืองภายในประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วย เพราะพรรคของนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ชูจุดขายเรื่องชาตินิยมฮินดูและความมั่นคงนะครับ หลังจากที่อินเดียต้องเจอเหตุการณ์ก่อการร้ายเมื่อปี สองพันแปด ซึ่งมีชาวอินเดียเสียชีวิตเป็นจำนวนมากที่มุมไบ และสร้างความโกรธแค้นในประเทศ
กองทัพอินเดียดำเนินการโจมตีฐานตั้งกลุ่มก่อการร้ายอย่างแม่นยำเนี่ยนะครับในนั้นก็ใช้ศัพท์ภาษาที่ที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามุ่งเน้นเฉพาะจุด นะครับรอบคอบและไม่มุ่งให้เกิดการยกระดับความขัดแย้งนะฮะไม่มีการโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวก ทางทหารของปากีสถานยับยั้งชั่งใจมานานมากพอสมควรในการเลือกเป้าหมายอ่ะ นั้นผมคิดว่าจากแถลงการเนี่ย ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันมีความห่วงใยความกังวลเรื่องนี้อยู่พอสมควรว่า ถ้าใช้เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษก็คือไม่ให้ความขัดแย้งครั้งนี้เนี่ยมัน escalate หรือมันยกระดับขึ้นมาสูงกว่านี้ครับ พรรคภารติยาชนตะที่นำโดยนายนเรนทราโมดีเนี่ยคงยอมไม่ได้ด้วยเหมือนกันว่ามีคนรุกเข้ามาแล้วโจมตีคนในบ้านเขาแล้วเขาจะปล่อยไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือว่าถ้าใครเข้ามาโจมตีคนในอินเดียคนอินเดียจะไม่รอรับแบบเดิมแล้วจะลุกกลับเข้าไปตีหัวในบ้านเลย เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของมาตรการทางการค้ามาตรการที่จะเพิกถอนสนธิสัญญาว่าด้วยแม่น้ำอินดัสที่มันเกี่ยวข้องอะและอื่นๆที่ตามมาเนี่ยแต่ประเด็นก็คือที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับจะหยุดตรงไหนแล้วหยุดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะมีวิธีการทำข่าวยังไงต่อไปที่ว่าตัวเองก็ไม่เสียหน้าเพราะว่าตรงนี้มันกลายมาเป็นเรื่องของเหตุผลทางการเมืองอยู่ด้วยอ่ะ
หากดูจากเหตุการณ์ในอดีตผู้เชี่ยวชาญมองว่าอินเดียและปากีสถานก็จะเน้นตอบโต้กันแบบเฉพาะจุดเหมือนเดิมครับไม่ถึงขั้นเกิดสงครามเต็มรูปแบบโดยความขัดแย้งระหว่างสองประเทศนี้มักจะกินเวลาไม่นานและก็จะมีการระมัดระวังไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามบานปลายอยู่แล้วนะครับจุดที่จะชี้วัดว่าสถานการณ์จะตึงเครียดมากขึ้นหรือผ่อนคลายลงคือปากีสถานจะตอบโต้อย่างไรหลังถูกอินเดียโจมตี
โดยลักษณะของปากีสถานกับอินเดียแล้วเนี่ยเขาจะตอบโต้กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน อินเดียก็ส่งสัญญาณว่า ไม่อยากที่จะให้มันยกระดับไปมากกว่านี้ แต่ว่านึกภาพออกไหมฮะว่าการใช้ขีปนาวุธเนี่ยมันยกระดับในตัวของมันแล้วนั้นปากีสถานก็จะ อ้างสิทธิ์ในการตอบโต้กลับไปทีนี้ ท่าทีที่มันน่ากังวลเนี่ยนะฮะก็คือ ด้วยธรรมชาติของ ของประเทศนี้เนี่ยนะฮะ แรงกดดันภายในประเทศ ค่อนข้างสูง สำหรับปากีสถานเนี่ย เรื่องอินเดียเป็นเรื่องใหญ่ถ้ามีการปะทะขัดแย้งกันถ้าผู้นำแสดงออกถึงความอ่อนแอหรือความถอยประนีประนอมเนี่ยนะฮะมักจะถูกแรงกดดันต่อต้านภายในประเทศ นะครับอันนี้เป็นปัจจัยที่ผมคิดว่า น่ากังวลเป็นอย่างมากครับว่ามันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยลุกลามบานปลายอินเดียกับปากีสถานเนี่ยนะมีนิวเคลียร์นะครับในจำนวนที่ใกล้เคียงกันนะเพราะฉะนั้นถ้างัดเรื่องนิวเคลียร์มาพูดกันเนี่ยนะฮะมันก็จะสูสีมากแล้วก็จะจะจะจริงๆถ้ามันเอามาใช้ก็จะทำลายล้างทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความกังวลอย่างมากต่อนานาชาตินะครับ เพราะทั้งอินเดียและปากีสถานต่างก็เป็นชาติที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ โดยเฉพาะปากีสถานที่คาดว่ามีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวรบ และไม่ได้ประกาศนโยบาย no first use ซึ่งหมายความว่าปากีสถานพร้อมจะยิงนิวเคลียร์ก่อนเลยครับ ถ้าประเทศถูกคุกคาม ขณะที่อินเดียคาดว่ามีหัวรบนิวเคลียร์ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หัวรบ และใช้นโยบาย no first use และถ้าไปมองที่ด้านกองทัพนะครับ อินเดียถือว่ามีความได้เปรียบมาก เพราะทั้งอาวุธ กำลังพล และงบประมาณทางทหารมากกว่าปากีสถานหลายเท่าตัว แต่ทางปากีสถานนั้นก็ทดแทนจำนวนที่เสียเปรียบด้วยกองทัพที่มีประสิทธิภาพสูง ผ่านการสู้รบมายาวนานครับ และอาวุธบางรายการก็คุณภาพดีกว่า เพราะมีสายสัมพันธ์กับหลายประเทศ โดยเฉพาะสหรัฐและชาติตะวันตก ฉะนั้นหากทำสงครามขึ้นมาก็ถือเป็นมวยถูกคู่ที่กินกันไม่ลงครับ
ปากีสถานเนี่ยนะครับที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นนะฮะหลังสงครามเย็นเนี่ยเอ่อเป็นพันธมิตรที่แนบแน่นนะครับกับทั้ง อเมริกาและจีนเขามีอาวุธทั้งจากของจีนและของอเมริกาเป็นประโยชน์ในแง่ของการผลิตต่อยอดเทคโนโลยีทั้งสองค่ายนี้สำหรับปากีสถานใช่ไหมฮะทีนี้ในฝั่งของอินเดียเนี่ยนำเข้านะครับซื้อเอ่อ อาวุธยุทโธปกรณ์จากรัสเซียเป็นหลัก นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง อินเดียกับชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันดีขึ้นในแง่ของความทันสมัย นะครับของอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยผมว่ามันมันสูสีกันแต่ในแง่ของปริมาณเนี่ยอินเดียอาจจะได้เปรียบ
สถานการณ์ยังต้องจับตาอย่างใกล้ชิดครับ กรณีที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งทุกคนกลัวกันมาก คือความขัดแย้งจะขยายจากการโจมตีเฉพาะจุด กลายเป็นสงครามแบบจำกัดวง เข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ และไปลงท้ายที่การใช้อาวุธนิวเคลียร์จากทั้งสองฝ่าย
อินเดียเนี่ยไม่พูดเรื่องของการเอานิวเคลียร์มาใช้เลยเพราะถ้างัดเรื่องนิวเคลียร์มาพูดเนี่ยโอ้มันเกิดการถ่วงดุลอำนาจกัน ทันทีแล้วมันทำให้อาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆเนี่ยแทบจะดูไม่มีความหมายเลยที่อินเดียมีแต้มต่อแต่ฝั่งของปากีสถานเนี่ยใช้นิวเคลียร์ก็ต่อเมื่อมันมีความจำเป็น นะในการป้องกันประเทศ แล้วถ้าปากีสถานใช้เนี่ย มันจะ พังกันทั้งสองฝ่าย
หากเป็นเช่นนั้นจริงพื้นที่เอเชียใต้จะกลายเป็นเขตหายนะทันทีครับ แม้อินเดียจะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ แต่ก็ยากจะฟื้นฟูกลับมาได้ ส่วนปากีสถานที่ไม่มีทรัพยากรมากเท่า ก็อาจกลายเป็นรัฐล้มเหลว และโลกจะต้องรับผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม และปัญหาด้านมนุษยธรรมในระยะยาว เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้แพ้ตัวจริงในเรื่องนี้ก็คือประชาชนทั้งอินเดียและปากีสถาน ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว ครอบครัวถูกตัดขาดการค้าหรือแม้แต่น้ำจากแม่น้ำสินธุก็ถูกระงับ จากมาตรการตอบโต้ของทั้งสองประเทศ สหประชาชาติและนานาประเทศต่างออกมาเรียกร้องให้อินเดียและปากีสถานใช้ความอดทนอดกลั้น และหาทางออกอย่างสันติ ก่อนที่ความขัดแย้งระหว่างสองชาตินิวเคลียร์นี้จะเลยเถิดจนไม่มีใครควบคุมได้ และสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ครับและคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ และถ้าชอบเรื่องราวของ World Story ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกช่องทางของ PPTVONLINE ด้วยนะครับ